สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการท้าลองท้ารวยนะครับกับผมอาสาชลีหานะครับ ในเทปนี้ผมก็มีสินค้ามากมายนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ มีปัญหาเรื่องการเกษตรนะครับ เราก็จะมีวิธีการแก้วิธีการใช้แบบถูกต้องนะครับ แล้ววันนี้ครับผมก็อยู่กับคุณนนท์ปังธนทรัพย์นะครับ ที่จะมาไขความรู้เกี่ยวกับการเกษตรตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมายครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับวันนี้เห็นอาจารย์เนี่ยมีสินค้ามาเยอะแยะเลยหกตัวนะครับ
ครับผม
แต่ละตัวนี้ก็มีคุณสมบัติแต่ละอย่างไป เอาเป็นว่าผมเริ่มจากตัวแรกตัวนี้ก่อนเลยกันนะครับ
อ่ะ นมนะ
หน้านมก่อนเลย
นมก่อน
มันสำคัญยังไง มีความเกี่ยวข้องยังไงกับการทำให้พืชผมเราดีเอ่อดีขึ้นนะครับ
ในสโลแกนของเรานะครับทั่วโลกต้องยอมรับว่าเขาบอกว่าคนจะสวยมันต้องอาบน้ำแร่แช่น้ำนม
นม
ต่อไปนี้ ผู้ราชาเกษตรแล้วก็สมาชิกจอยคอย จะมีอาหารพืชก็คือใช้ทั้งแร่ใช้ทั้งนม
นมอืม
นะครับถามที่ไม่งามให้มันรู้ไป
อืม
เราคุยกันแล้วว่าสเปนซี่ดีไหมวิเศษนั่นคือตัวพระเอก ต่อมาก็คือตัวพระรอง
อืม
นะครับก็คือปุ๋ยทางรากและสเปนซี่พลัส ต่อไปนี้ก็คือมีนางเอก
อืม
นะครับมีนางรองมีอะไรต่างๆมากมาย
มีลูกมีหลานก็ว่าไป <laughs> อ่าโอเคครับ
นะครับ นะครับแต่ไม่มีโจรก็แล้วกัน นะครับเพราะมันดีหมด ทีนี้นมตัวนี้นะครับการทำขึ้นจากนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราดูว่าเราพ่นที่ผมบอกว่ามันสำปะหลังของเราต้องการฟอสเฟตสูง
อืม
ปกติเขาต้องการแค่สี่สิบหกแต่ตัวนี้มีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตัวที่สองแคลเซียมปกติเขามีกันเต็มที่กับยี่สิบแต่ในนมมีแคลเซียมอยู่
อืม
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
นอกจากนั้นคงจะไม่มีพืชตัวไหนในนอกจากพืชจอยคอยมีวิตามิน เอ วิตามิน บี คาร์โบไฮเดรตโปรตีน บี หนึ่ง บี สิบสอง มีครบเลยอยู่ในไหนครับ อยู่ในนม นะครับ
แล้วนมมันมันช่วยอะไรกับ พืชผลหรือการเกษตรได้อะผมเห็นมีแต่คนใช้ปุ๋ยใช้เอ่อ จุลินทรีย์นะครับอย่างอย่างมากมายแต่นมนี่มันเกี่ยวข้องไงครับอาจารย์
เราพูดถึงตามธรรมชาติใช่ไหมฮะ
เออ
ธรรมชาติเราคงไม่ได้กิน มนุษย์เราตั้งแต่ในท้องมาต้องกินนม
อ่ะอันนั้นถูกครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ธาตุอาหารที่สูงที่สุดแต่คนเรามองข้ามกันไม่นำมาใช้
อืม
ผมก็เลยเอานมเนี่ยมาใช้กับพืช อะไรพืชอันไหนที่มันไม่หวานพ่นแล้วก็จะหวานอะไรที่ไม่สวยพ่นแล้วก็จะผิวสวย
ครับ
เหมือนคนเรานะฮะดื่มก็ยังผิวสวย
อืม
แต่บางครั้งนมเนี่ยดื่มมากก็ไม่ได้บางคนคนเราเนี่ยเป็นโรคอ้วนเยอะๆก็ห้ามดื่มนมเหมือนกันบางครั้ง
อืม
นะครับ ต้นไม้เหมือนกันเราพ่นไปเรื่อยๆแต่ยกเว้นระยะสุดท้าย เช่นข้าวระยะหลังจากตั้งท้องก็ไม่ควรจะใช้นม
อืม
ลำไยระยะสุดท้ายก็ไม่ควรจะใช้นม นะครับหรือผลไม้อีกหลายๆอย่างเหตุผลเพราะว่า ดีมากจนกระทั่งเขาจะแตกได้
ครับ
แต่ถ้าก่อนตั้งแต่เล็กจนโตแล้วเรียนได้ทราบเลยว่าบริโภคไปเลยพ่นไปเลยพ่นกี่ครั้งก็ได้พ่นยิ่งมากยิ่งดีนะครับนี่คือนมใช้คู่กันแรกสเปนซี่นะครับนะถึงจะดีสูงสุด
แล้วนมของอาจารย์เนี่ยส่วนใหญ่ดีในหมวดหมู่ของการเกษตรแบบไหนครับใช้ปลูกข้าวใช้ปลูก มันสำปะหลังหรือว่าใช้ปลูกผักยังไงครับ
มันสำปะหลังใช้ร่วมกับสเปนซี่
ครับ
หนึ่งจะต่อท่อน้ำยางน้ำยางที่ไหลน้อยก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
อันที่สองถ้าใช้คู่กับสเปนซี่พัทแล้วก็พ่น สามารถรักษาหน้ายางได้ด้วย
อืม
นะครับอันที่สามก็คือยางตายนึ่งอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับที่เกิดขึ้น มันก็จะทำให้เป็นไงครับรักษาแผลไปด้วยเพราะว่าตัวนี้สามารถประสานแผลได้เร็วขึ้น นะ
อืม
สำคัญที่สุดนะครับ จะทำให้ต้นไม้เนี่ยแตกใบอ่อนโดยเฉพาะยางพาราแตกใบอ่อนเร็ว
คือจุดเด่นของมันคือแตกใบอ่อน
ใช่ครับแตกใบอ่อนสร้างตาดอก
นี่คือจุดแดงเฉพาะตัวนี้ ซ่อนตาดอกด้วย
นะสร้างตาดอกเร่งการออกดอก
อ่ะ
จะอบเก็บผลผลิตก่อนฤดูกาลราคาย่อมดี
โอ้ ก็คืออาจจะเก้าสิบวันเก็บแล้วแทนที่จะเป็นร้อยยี่สิบวันร้อยห้าสิบวัน
ถูกต้อง ถูกต้องเร็วขึ้นครับอันนี้เร็วขึ้นนะฮะ
โอเค อ่ะ
ส่วนตัวต่อไปก็เจอตัวตัวนี้แล้วกันนะฮะมาตัวนี้
นะครับ เอายางตัวนี้ก็ได้ครับ
นะ ตัวนี้เขาเรียกว่าสเปนซี่ อี
อืม
ตัว อี หมายความว่าอันนี้ใช้ผมสโลแกนเลยอยู่กับหน้ายางโดยตรงเลยผมทำเกี่ยวกับยางโดยตรงยางกับปาล์ม ตัวนี้ให้ผสมคู่กับนมนะฮะมิลกี้นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ใช้ อันนี้พ่นปาล์มนะครับหน้าแรงหรืออะไรต่างๆพ่นไป พ่นไปที่กาบใบ ยางกระเทยก็จะหาย ไม่ใช่ปาล์มกระเทยก็จะหาย
อืม
แล้วก็ปาล์มเนี่ยจะทลายใหญ่
ปาล์มกระเทยเป็นยังไงปาล์มกระเทยเป็นยังไงอธิบายให้ผมฟังหน่อยผมผมยังไม่เข้าใจ
น้ำหนักสูง คือมันออกเป็นสาเขาเรียกว่าสา
ครับ
มันออกมาเหมือนดอกแล้วไม่มีแล้วก็แห้งเลยแห้งไป
อ๋อครับ
นะครับเป็นสังอย่างนี้นะครับตอนนี้พ่นไปแล้วจะเป็นลูกหมดเลย
มันสั่งนะครับ อืม คือเราพ่นอย่างเดียวมันจะออกเป็นลูกหมดเลยอะครับ
หมายความว่าต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเช่นข้าว ต้นอ้อย ต้นปาล์มนะครับต้นข้าวโพดพวกนี้เขาเรียกว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวโดยสับปะรดด้วย
อืม
มันจะทิ้งอาหารที่ไหนฮะที่กาบใบด้วย
จากใบ
ไม่ใช่รากอย่างเดียวจะกินที่กาบใบ
ส่วนใหญ่แล้วกะใบ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราพ่นเนี่ยพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะดกในหน้าฝนไหม ดกหน้าฝนเวลาฝนมันลงมันจะชะล้างไปที่
คือมันมันก็จะเปิดใบรับ
ถูกต้องไม่มันมี
เออ
มันมี ปากใบเปิดปากใบปิดผมไม่ทราบเพราะผมไม่รู้แต่ผมรู้ก็ว่าเขากินอาหารที่
ครับ ที่ปากใบกาบใบ
กาบใบกาบใบนะพอกาบใบเช่นต้นมะพร้าวมันจะมีนั่นมาแล้วกาบใบจะเป็นร่องนะฮะ
กาบ <laughs> อืมเป็นร่องครับ
อันนี้ร่องกาบใบนะครับตัวนั้นเราพ่นเข้าไปนะครับ ไม่ว่าพืชใบเรื่องเดี่ยวทุกชนิดเราพ่นไปจะออกทั้งฤดูกาลเลย
อืม
นี่แหละครับ
อันนี้คือข้อดีของมัน
ครับข้อดีของเขามันไม่ใช่ตอนนั้นตัวนี้ซึ่งบอกแล้วว่ามันตัวเดียวกับตัวแร่ หยาบ
อืม
แต่ตัวนี้มันละเอียดกว่า คำว่าละเอียดกว่าเนี่ยมันก็สามารถจะเหมือนโมเลกุลของดิน
อันนี้ก็เป็นผงเหมือนกันเช่นกัน
ชนผงฮะ แต่ตัวนั้นเวลาละลายแล้วมันจะใส แต่ตัวนี้ละลายแล้วจะเป็นสีข้น
วันนี้จะเหมือนออกเหมือนนมนิดๆเออ
เหมือนนมเลยนั่นแหละแบบนมเลยตัวนี้
อันนี้อันนี้ไม่น่าจะรับประทานได้นะครับอันนี้
เวลาไปพ่นแล้วเนี่ยนะฮะอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋ออร่อยครับ
เอ้า อันนี้อันนี้รับประทานได้เหรออาจารย์ ครับ
ตัวนี้รักษาดิซิดวงได้ถนัดเลย นะครับ ตัวนี้เวลาไปพ่น
อืม
มันจะติดกับต้นไม้เพราะโมเลกุลเขาเล็กเวลาต้นไม้มาแมลงมารบกวนเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
อืม ครับ
มันมามันมาจับมันก็จะโดนช็อต
อืม
เพราะนี่เป็นโมเลกุลประจุบวกของกระแสไฟฟ้าก็เรียกพลังแม่เหล็กประจุบวก
อ๋อ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะละเอียด หมายถึงจะจับต้อง นะครับ จับต้องเกี่ยวกับเรื่องเอาผมทดสอบอาจจะคนก็ได้
อ่า
นะครับไปทาหน้ายางก็ทาตรงนี้ก็ได้นะครับมันก็จะนุ่มยางเนี่ยจะนุ่มเปลือกยางจะนุ่มทันทีเลย เปลือกยางนี่ทาทาเฉยๆไปโรยเฉยๆเปลือกยางจะนุ่มทันที
ครับ อืม
หน้าคนอยู่ได้ตั้งแต่เช้ายันค่ำนุ่มตลอดเลย
น่าจะนุ่ม เหมือนมอยเจอไรเซอร์ประมาณประมาณนั้นป่ะครับ
เนื้อกว่าด้วยซ้ำไปเพราะมีตัวเซลล์บำรุงด้วยนะครับมีตัวบำรุง
อ๋อ ครับ
นั่นแหละครับคือตัวสเปนซี่บอกให้เลยว่า
อ่า
เหนือยิ่งกว่าเหนือคือตัวนี้สำหรับผมเองก็ใส่ไว้ประจำครับ
อืม ครับ
นะฮะต้องใส่ไว้เลย
ครับ
นี่ฮะ
อืม
เนื่องจากว่ามันอายุมากแล้วเนาะ
ครับ
มันก็เลยต้องใส่
อ่ะเอาตัว
นะฮะตัวต่อมา
ตัวต่อไปจะเป็นที่ G ป่ะครับตัวนี้
ตัวนี้เลสปอยาฆ่าแมลงนะครับยาฆ่าแมลงตัวนี้ก็ไม่ต้องมั่นนะใช้ผสมร่วมกับน้ำสเปนซี่
อ่าเลสปอร์นะครับ
เออแมลงคงไม่ต้องใช้เท่าไหร่เพราะว่าเราใช้ตัวอื่นแล้วแมลงไม่รบกวนตัวนี้ไปพ่นปลวกที่บ้านกันแล้วกันนะครับ
อันนี้ใช้ด้วยดีกับปลวก
ปลวกด้วยครับผสมกับน้ำสเปนซี่ที่เขาบอกว่าตามบ้านเรานะครับมวลสมาชิก ห้าพัน หมื่นหนึ่งอะไรต่างๆไม่ต้องใช้นะครับตัวนี้สามร้อยห้าสิบเท่านั้นสามารถพ่นได้ตั้งสามหลังครับสบายๆ
เราใช้ใช้
และตัวนี้ไม่ใช่ฆ่าปลวกอย่างเดียวเขาเรียกล้างครัวของปลวก
อืม
ทุกวันที่เราพ่นปลวกนะปลวกงานตายแต่นางพญาปลวกยังไม่ตาย
อ๋อมันมีสองแบบมีสองปลวก
ไม่ฮะนางพญาปลวกปลวกถ้ายิ่งพ่นยิ่งยิ่งมากขึ้นถ้านางพญาปลวกยังไม่ตาย
อ๋อ
ตัวขนาดนี้ฮะอยู่ข้างใน ตัวนี้จะเป็นสื่อไปนะฮะ
อันนี้ก็ไปต้องไปคาบปลวกกันต่อไปนะครับ
ใช่และตัวต่อมาตัวนี้สำหรับพ่นหน้ายางนะครับ
ครับ
สเปนซี่เพื่อสะดวกนะครับเราพ่นหน้ายาง พ่นไปได้เลยครับหน้ายางพ่นเดี๋ยวนั้นกรีดเดี๋ยวนั้นยางไหลเดี๋ยวนั้นไม่ใช่สารเร่งด้วย
อืม
ไม่มีอันตราย
โอ้โห ดีครับอาจารย์
แล้วก็น้ำยางออกเลยแล้วก็ประสานไม่ต้องไปใช้ยาปรุงอย่างอื่นทา
คือ คือฉีดปุ๊บเนี่ยมันจะนิ่มทันที
นะครับ นิ่มทันทีเลยเดี๋ยวนั้นเลยครับ
มันคือ
หน้ายางนิ่มกรีดได้เลยครับ
คือพูดแล้วมันก็ผมดูทีวีผมอาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่
ครับ ฮะใช่ครับผม
แต่ว่ามันมันนิ่มแล้วมันกรีดได้ง่าย
ฮะมันนุ่มเลยครับนุ่มนิ่มเลยหรือไม่ใช่ก็ไปพ่นตัวนี้ไม่ใช่พ่นอย่างเดียวถ้าจะเป็นเหมือนสารพิษได้ไหม
อืม
ลองไปพ่นแมลงสาบที่บ้านเนี่ยไปพ่นใต้ใต้แมงสาบเนี่ยเดี๋ยวแมงสาบก็หนีออกมาตายหมด
อ๋อครับ เดี๋ยวถ้ามีสมมติมีลูกค้าโทรมาหา call center อย่างเงี้ยให้อาจารย์ไป
ครับ
ไปสาธิตหรือชวนไปดูแปลงเขาหน่อยเนี่ย อาจารย์ยินดี พาไปดูช่วยเขาหน่อยไหมครับเรื่องยางเรื่องพวกนี้
อ๋อก็ครับก็ขึ้นอยู่ว่าอยู่ใกล้ไหมเพราะเวลาตอนนี้ผมโดนคิวจองเยอะเหลือเกินทั่วประเทศ
เพราะว่าคนเห็นอาจารย์
นะ
การันตีอย่างเงี้ย
ครับผม
มันต้องมีคนอยู่แล้วที่เอ้ยจริงหรือเปล่าวะเออเดี๋ยวโทรเข้า
เออไม่เป็นไรก็ไปดูได้ฮะ
call center
โทรเข้าคอลเซ็นเตอร์เดี๋ยวผมไปดูแตงสาธิตให้เราได้นะครับเรามีตลอดนะครับ
อ๋อ อ่ะตัวต่อไป
ตัวต่อไปตัวนี้ก็คือสเปรย์อเนกประสงค์
อืม
สเปรย์อเนกประสงค์ตัวนี้ผมทำขึ้นมาเพราะว่าข้าราชการ นะครับพวกรัฐวิสาหกิจหรืออะไรต่างๆถ้าเขาไม่ได้ทำเกษตรแต่อย่าลืมว่าบ้านพวกเขาเหล่านั้น ก็มีสินค้าเหมือนกันไม่มีเกษตรเหมือนกันเช่นมีกล้วยไม้สักต้นหนึ่ง มีไม้ประดับสักต้นหนึ่งนะครับหรือบางวันก็คนก็เอาดอกไม้มาปักใจกันก็ได้
ครับ อืม
ต้นพริกต้นมะเขือเล็กๆน้อยๆในบ้านเอาตัวนี้ไปพ่นนะครับเดี๋ยวก็จะไม้ประดับทุกอย่างนะครับในบ้านในครัวเรือนตัวนี้พ่นไปจะงดงาม
พวกไม้ประดับอะไรพวกนี้ฮะ อืม
นี่
คือมันจะรักษาความสด แล้วก็
สดออกดอกเร่งออกดอกเร่งออกผลนะครับอันตรายไหม
อืม
บอกให้เลยว่า ใช้ได้หลากหลายนะครับผมเขียนว่าอเนกประสงค์นะ
มีตัวไหนฆ่ายุงในบ้านได้ไหมครับเนี่ยอาจารย์
ไล่ไปเลยฮะ
เอ่อไล่เลยครับตัวนี้
ตัวนี้ไล่ครับ มันเหมือนอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ
ครับ
ผมคันแล้วก็ท่านพ่นไป ผมก็หายคันเดี๋ยวคันอย่างนั้น
อืม
ปวดฟันท่านปวดตรงนี้
ห้อง อืม
หายปวดเดี๋ยวนั้น
ครับ
หายเดี๋ยวนั้นด้วย เดี๋ยววันนี้เอาไว้ที่นี่ใครปวดข้อ หายปวดเดี๋ยวนั้นด้วย
เดี๋ยวให้ทีมงานไปขวดหนึ่งครับ ครับ
ไปลองได้เลยครับ
คนแถวนี้ชอบปวดปวดเข่าปวดเมื่อยนะฮะ
ปวดต้นคอ ปวดเข่าไปเลยครับ แล้วก็พ่นนะครับ
<laughs> อืม
เช่นในโรงเล้าไก่ในเป็ดไก่เราฆ่าเชื้อโรคในอากาศ
อืม ครับ
ในห้องแอร์เรา ในห้องประชุมเนี่ยคนมีหลายๆโรคโดยเฉพาะทุกวันนี้ไข้หวัดนกไข้อะไรต่างๆคนที่เลี้ยงไก่ชนนะครับไข้หวัดนกอาจมารบกวนใช้ตัวนี้ไปช่วยนะครับรับประกันได้
อืม
สัตว์เราไม่เป็นไร
สัตว์ไม่เป็นแล้วคนคนจะเป็นตามไหมครับอาจารย์
อืมก็พ่นในกินอยู่มันจะนั่นได้ไงล่ะอืม
<laughs> ครับ ก็คือว่าสัตว์ไม่เป็นแน่คนก็ไม่เป็นแน่แล้วผลผลิตเราก็เพิ่มขึ้นด้วยแน่นอน
อืม เพิ่มด้วยครับผม
โอ้โห
อเนกประสงค์ตัวนี้ผมเขียนว่าอเนกประสงค์นะครับสเปรย์และตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้ น้องใหม่ ร้ายสำหรับหญ้า ร้ายบริสุทธิ์คือร้ายสำหรับหญ้า
คือฆ่าหญ้าหรือเปล่าครับ
ฆ่าหญ้าครับอันนี้ยาฆ่าหญ้านะครับ
อืม
ยาฆ่าหญ้าตัวนี้ท่านถ้าเอาไปใช้นะครับปีนี้แต่ว่าต้องพ่นขณะที่ดินชุ่มๆนะครับ ดินแห้งๆอย่าไปพ่นมันใบไหม้อย่างเดียวเดี๋ยวก็เกิดขึ้นมาใหม่เหมือนกับยาสารเคมีทั่วๆไป
อืม
นะครับยาฆ่าหญ้าหลายๆดีหญ้า
อันนี้ปกติหญ้านี่มันก็ฆ่าหญ้าแบบนี้มันต้องใช้เยอะไหมครับหรือหรือยังไงใช้ถี่ไหมครับ
ตัวนี้สามฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับพ่น ตัวนี้แล้วก็ไปพ่นขณะที่ฝนตกก็ได้อะไรก็ได้พ่นไม่เป็นไร
ฝนตกนี่น้ำมันไม่ล้างออกครับอาจารย์
ครับเพราะสโลแกนตัวนี้เขาบอกว่าไม่อันตรายไม่กลัวฝนไม่ได้ผลผมคืนเงินครับ
อืมไม่ว่าเยอะขนาดไหนก็ฆ่าหมด
ค่าหมดครับ
อืม
แต่เขาบอกว่าต้องผมทำคลอโรฟิลสัมผัสกับเฉพาะสีเขียวเท่านั้น
ครับ
ถ้ามีสีเขียวเราพ่นไปข้างบนนะครับมันก็จะตาย
อืม
นะครับท่านผู้ชม
ก็เอาละครับอาจารย์
ทีนี้มันจะดีตรงไหน ข้าวเราไปพ่นไม่ได้ครับถ้าพ่นโดนใบก็จะตายข้าวด้วย เพราะฉะนั้นพ่นข้างล่างก็จะไปตายเพราะถ้าไม่เป็นสีเขียวไม่ตายเช่นในสวนยางพาราในไร่มันในไร่สับปะรดมันจะไม่เป็นสีเขียวมันก็จะไม่ตายหญ้าเท่านั้นที่จะตายเพราะฉะนั้นตัวนี้น้องใหม่ รายสำหรับพืช